สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ทุกคนที่ไว้วางใจในพระเยซูจะไม่ตาย แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ที่เหมือนพระเจ้า และอยู่กับพระเจ้าตลอดไป ในพระธรรมฮีบรูบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด บอกไว้อย่างนี้ว่า พระเยซูไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องบูชาทุกๆวัน เหมือนมหาปุโรหิตอื่นๆ ซึ่งตอนแรกต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของตนเอง จากนั้นจึงถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของประชาชน พระเยซูทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาสำหรับบาปของเขาทั้งหลายเพียงครั้งเดียวเป็นพอ ผู้เขียนหนังสือฮีบรูกำลังพูดกับคนยิวที่เข้าใจเรื่องกฎบัญญัติของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงสั่งให้คนยิวนำแพะนำแกะมาถวายปีละครั้งเป็นเครื่องบูชาเพื่อชดเชยความบาปที่ได้ทำ ซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกปี มหาปุโรหิตที่ทำหน้าที่นี้ก็เป็นมนุษย์บาปเหมือนกัน เพียงแต่ถูกเลือกมาทำหน้าที่นี้เท่านั้น ฉะนั้นก่อนที่มหาปุโรหิตจะทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาให้กับชนชาติอิสราเอล ตัวมหาปุโรหิตเองก็ต้องถวายเครื่องบูชาไถ่บาปให้ตัวเองก่อน ถึงจะเข้าไปปฏิบัติงานในอภิสุทธิสถานได้ ถ้ามหาปุโรหิตมีบาปติดตัวอยู่ เข้าไปในอภิสุทธิสถาน เขาจะตายทันที เพราะความบาปในวิญญาณของมนุษย์ไม่สามารถอยู่ต่อหน้าความบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ มีแต่พินาศตายสถานเดียว สิ่งที่พระเจ้าให้คนอิสราเอลทำเป็นเพียงเงาที่จะเล็งถึงในอนาคตข้างหน้า พระเจ้าจะส่งพระมาสิฮา พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดมาให้กับเขา ตอนที่มหาปุโรหิตนำเลือดแพะเลือดแกะมาถวาย เขาต้องทำทุกปี แต่พระเยซูคริสต์ได้นำเลือดของพระองค์เองที่บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีเชื้อบาปเลย มาถวายเป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียว แผนการไถ่มนุษยชาติให้หลุดพ้นจากกฎของความบาปและความตายได้เสร็จสมบูรณ์ ตอนที่พระเยซูตรัสบนไม้กางเขนก่อนสิ้นพระชนม์ว่า สำเร็จแล้ว การไถ่มนุษยชาติให้หลุดพ้นจากการอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พระเยซูได้ทำสำเร็จแล้ว สิ่งทั้งหมดนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่พระเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขน ถูกฝังในอุโมงค์ วันที่สามได้เป็นขึ้นมาจากความตาย พระเยซูกระทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผลนี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าด้วย ในโลกวิญญาณเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ตาม แต่ความจริงนี้จะยังคงอยู่จนถึงนิรันดร์กาล ใครเชื่อและรับเอาก็ได้หลุดพ้นจากความบาปและความตายในวิญญาณ เข้าสู่ชีวิตที่บังเกิดใหม่เหมือนลูกพระเจ้าเลย ตามในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบแปดที่บอกไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้ารักผูกพันกับมนุษย์ในโลกนี้มาก จนถึงขนาดยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อว่าทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่สูญสิ้นพินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ที่เหมือนพระเจ้าและอยู่กับพระเจ้าตลอดไป พระเจ้าไม่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อตัดสินลงโทษโลกนี้ แต่เพื่อช่วยโลกนี้ให้รอดพ้น คนที่ไว้วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกตัดสินลงโทษให้พินาศ แต่คนที่ไม่ไว้วางใจก็ได้ถูกตัดสินลงโทษให้พินาศไปแล้ว เพราะพวกเขาไม่ไว้วางใจพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า